มันทำอะไรกันวะ
จะบอกว่าที่ของมันหวง
เฮ้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย
หมดแรงซะงั้น
ไม่มันต้องทำอะไรสักอย่างแน่เลย
ไอ้ตัวนี้ขยับไปตัวอ้าปาก
เว้ยไอ้เหี้ยนั่นเอาอีกแล้วมันจะทำอะไรของมันวะ เอาเว้ย ดูนะทำอะไรวะ
จะปี้กันเปล่า
ดูดิดูดิดูมันดูมันหมอบเตรียมพุ่งเว้ย
หมดแรงซะงั้น
สัตว์นิ่ง นี่ดีกว่าแน่นอนเคถ่ายพี่ดิ ถ่าย อยู่นี้อยู่นี้อยู่อยู่นี้
ถ่ายอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ถ่ายถ่ายอยู่ นี่เป็นวิธีการปลุกจระเข้นะครับดูนะครับทุกท่านนี่เหรียญบาทนะครับดูนะครับมาใกล้ๆสิครับ หนึ่งนะครับหนึ่งสองสาม อีกทีครับหนึ่งสองสาม อุ้ยดังเป้งดังเป้ง เยี่ยจริงๆครับ